เอารุ่นนั้นนะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่าน ยายจ่อยพามาชมบ้านยายจ่อยอีกหนึ่งหลังเนาะอีกหนึ่งที่นะ <laughs> มาดูความเป็นบ้านยายจ่อยนะ นี่เลยก็จะประมาณนี้เนาะ2 ปีไม่มีใครดูแล สภาพบ้านก็จะเป็นแบบนี้แหละก็คือไม่มีคนอยู่เนาะ นะคะ นู่นก็จะเป็นป่ายูคานะพี่น้องป่ายูคาป่าไผ่เนาะกอไผ่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะ บ่อเลี้ยงปลาเนาะปล่อยปลาธรรมชาตินะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเพราะไม่มีคนดูแล นะ ธรรมชาติร้วนๆไม่กวนนะ เนาะนี่ นั่นเก็บตำลึงนะครับพี่สะใภ้นะครับคุณพี่สะใภ้นะคะ เก็บตำลึงนะคะ เพราะตำลึงมันตายท่วมไปหลังคานะคะตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน ห้องครัวห้องน้ำเนาะ ที่ยายจ่อยทำไว้นะคะ นี่เลยสภาพนะคะ ก็ <laughs> ป่าลกท่วมหัวยายจ่อยแหละ <laughs> เอ้ย โอ้ยเอ้ยนะ คือ ไม่มีคนอยู่นะคะไม่มีคนอยู่ บ้านหลังนู้นหลังใหญ่นู้นก็ไม่มีคนอยู่นะคะถ้ายายจ่อยไป อยู่ต่างประเทศซะแล้วก็ไม่มีคนอยู่นะคะนี่ ก็อีกหนึ่งหลังนี่ก็จะพังมิพังแหล่นะพี่น้อง นี่ก็คือบ้าน น้อยกลางทุ่ง โอ้ยแต่จริงๆยายจ่อยชอบอยู่บ้านนี้ นะ นี่แหละธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆนะคะกับบ้านยายจ่อยเนาะอีกหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้เราเรียกกันว่าบ้านน้อยกลางทุ่งนะคะ จะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยพี่น้องเอ๋ย ก็นะ เป็นอะไรที่ ยายจ่อยก็สุด เบิร์ดคำสิเว้าปลูกบ้านไว้บ่มีไผอยู่ พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยน่าจงจานนะจงจานบ้านยายจ่อยอะ <laughs> เอ้ยนะ หาผู้มาอยู่ก็อยู่บ่ได้ นี่นะคะนี่ก็เป็นตัวบ้านเนาะแล้วตรงโน้นก็จะเป็นห้องครัวนะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้ตอนที่ลูกยายจ่อยอยู่ยายจ่อยก็จะมาอยู่บ้านนี้นะคะมาอยู่บ้านนี้ชอบบ้านนี้บ้านน้อยกลางทุ่งเพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่ก็ต้นยูคาที่ปลูกไว้อะปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆไว้อะ ยายจ่อยก็เจียวมาปลูกมาอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยดูดิเถาตำลึงอะปีนขึ้นหลังคาบ้านแล้วอะ ประมาณนั้นคือไม่ต้องหากับข้าวที่ไหนไกลนะคะต้มจืด ตำลึงก็นี่เลยเก็บตรงนี้เลยตรงนี้ก็กอไผ่นะใหญ่เริ่มเทิมอ่ะ2 ปีที่ยายจ่อยไม่ได้กลับมาแล้วยายจ่อยก็ไม่ได้สางนะ ไม่ได้สางกิ่งไผ่กอไผ่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็เป็นอะไรที่นู่นเลย ที่มันก็จะยาวไปนู่นเลยนะพี่น้องยาวไปนู่นนะสุด นู่นแหละ สุดออกนู่นเลยอะยาวนะ ก็คือ ก็ประมาณนี้แหละตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นป่าถั่วเขาเนาะ ยายจ่อยให้เขาเช่านะคะให้เขาเช่าทำถั่วนะคะพี่น้อง เขาก็เช่าทำ เขาก็ทำถั่วฝักยาวนะเห็นไหม ตรงนี้อ่ะให้เขาเช่าทำถั่วฝักยาวเป็นพื้นที่ที่แบบพอปลูกผักปลูกอะไรได้เนาะเป็นพื้นที่ที่ไม่ไอ้นี้ นี่นะคะ กอไผ่ กอไผ่กอไผ่กอไผ่ จริงๆนะเพราะว่ายายจ่อยไม่ ได้ดูแลเลยอะ่ะจริงๆคือไม่ได้ดูแลไม่ได้ มีเวลาไม่มีเวลามาดูแลแล้วก็ พี่ๆน้องๆเขาก็งานยุ่งอ่ะเขาก็ไม่มีเวลามาดูแลให้ยายจ่อยอะไรมากมาย ซึ่งกอไผ่เนี้ยยายจ่อยมาสางเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ คือกอมันไม่ขนาดนี้อ่ะตอนนี้คือสางก็ยากมากเลยกอใหญ่แบบ นะ โอ้ ชีวิต ยายจ่อย นี่แหละ นะชีวิตคนไม่มีลูกไม่มีเต้า ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง นี่บ้านน้อยนะคะบ้านน้อยอยู่กลางทุ่ง ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งแหละซึ่งเป็นบ้านที่ยายจ่อยชอบมาก ก็ประมาณนี้ ถ้ายายจ่อยอยู่ช่วงก่อนๆถ้ายายจ่อยอยู่เนาะถ้ายายจ่อยอยู่ที่นี่นะยายจ่อยก็จะผูกเปลนอนนี่แหละตรงนี้แหละนะ ซึ่งบ้านหลังนี้ยายจ่อยจะอาศัยอยู่กับลูกชายนะลูกชาย ส่วนใหญ่ เนาะ นี่เลย กับภาพบรรยากาศ โอเคเนาะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมภาพบรรยากาศนะคะบ้านน้อยคอยรัก <laughs> บ้านน้อยคอยรักที่มันรกร้าง <laughs> กับคนเก็บผักตำลึงเอาแล้วเอาแล้วนะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้ยายจ่อยเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยกดฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายจ่อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย